โอเคเมื่อแต่งงานกันแล้ว <coughs> ผู้ชายเป็นผู้เลี้ยงดูและก็คุ้มครองผู้หญิง นะครับเพราะการที่อัลลอฮ์ได้ทรงโปรดปรานทำให้บางคนในพวกเขาเหนือกว่าอีกบางคน หมายความว่าในอิสลามเนี่ย ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยเข้ากันสถานะเข้ากัน แต่ อัลลอฮ์ได้ทำให้ผู้ชาย เหนือกว่าผู้หญิงระดับหนึ่งก็ตรงที่ให้ผู้ชายที่เป็นสามีเนี่ย รับผิดชอบในการเลี้ยงดูภรรยาของตัวเอง ถ้าไม่ทำหน้าที่ตรงนี้ นะครับ ผู้ชายก็อยู่ในสถานะ ที่เสมอเหมือนเท่าเทียมกับ ภรรยาของตัวเอง และถ้าหากว่ามาเอาเงินของภรรยาอีกก็อยู่ในฐานะที่ต่ำกว่าภรรยา นะครับดังนั้น การที่อิสลามบอกว่าให้ ใครบางคนมีฐานะสูงกว่าบางคนมันอยู่ตรงนี้ครับ เพราะว่าอิสลามได้กำหนดให้ผู้ชายเป็นผู้เลี้ยงดูผู้หญิงเพราะฉะนั้นควรไปดูในสังคมอาหรับสังคมปากีสถานสังคมอินเดียสังคมอัฟกานิสถานซึ่งเป็นสังคม อิสลามเนี่ยนะครับผู้ชายก็ทำงานนอกบ้าน ผู้หญิงทำงานอยู่ในบ้าน เขาแบ่งงานกันชัดเจน นะครับนั้นผู้ชายปากีสถานผู้ชายอินเดียชายอาหรับเนี่ยจึงเป็นผู้ที่ไปช้อปปิ้งรับใบสั่งจากภรรยามาว่าวันนี้จะต้องซื้ออะไรก็ไปซื้อแล้วก็กลับบ้านพอถึงบ้านก็ผู้ชายก็หมดหน้าที่ นะครับก็ผู้หญิงก็รับช่วงต่อไปในบ้าน นะครับแต่ว่าการช่วยเหลืองานบ้านแม้จะไม่ได้เป็นหน้าที่แต่มันเป็นน้ำใจ ที่สามีต้องให้กับภรรยา มันเป็นน้ำใจครับมันไม่ได้เป็นหน้าที่แต่มันเป็นน้ำใจที่จะทำให้ความรักมันอบอุ่น ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองนะครับนั่นเป็นสามีเวลาท่านอยู่บ้านท่านก็กวาดบ้าน นะครับท่านก็ปะชุนซ่อมรองเท้าของท่านเองนะครับปะชุนเสื้อผ้าของท่านเองท่านก็ดูแลงานทำงานบ้านช่วยภรรยา มันไม่ได้เป็นหน้าที่ของผู้ชายแต่มันเป็นน้ำใจที่ทำให้เกิดเสน่ห์ นะครับเพราะฉะนั้นผู้ชายเวลาอยู่บ้าน นะครับก็ต้องดูแล ภรรยาด้วยนะครับเป็นน้ำใจ นะครับ แล้วก็เพราะการที่พวกเขาใช้จ่ายทรัพย์สินของพวกเขาเลี้ยงดูนางดังนั้นหญิงที่ดีทั้งหลายก็คือหญิงที่เชื่อฟัง เชื่อฟังใครเชื่อฟังพระเจ้าเชื่อฟังสามีหญิงที่รักษาสิทธิของตนเองอย่างระมัดระวังในยามที่พวกเขาไม่อยู่ในยามที่สามีไม่อยู่ นะครับก็ต้องไม่ให้ผู้ชายเข้ามาก้ำกายในบ้านของตัวเองถ้าหากว่ามีใครมาส่งของเป็นผู้ชายก็ต้องให้เขาอยู่ นอกบ้าน นะครับจะได้ไม่เป็นที่ครหาแล้วก็เป็นที่หวาดระแวงนะครับ